สวัสดีครับวันนี้อยู่กับ Dayzxc นะ วันนี้เราจะมาอัดปืนใหม่เอ้ยไม่ใช่ดิ เราจะมารีวิวปืนใหม่คือ ปืน Fennec ซึ่งถ้าพูดชื่อผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ โอเค แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งคลิปหน้า ผมน่าจะอัดเกม Among Us หรือไม่ก็ Among Us ผมก็ ไม่แน่ใจนะ โอเค ผมอาจจะอัดวันนี้หรือไม่ก็ วัน อื่น ถ้าเป็นไปได้มากกว่าก็น่าจะวันอื่น <laughs> อันนี้ต้องรอดูก่อนครับว่าผมนั้นจะขี้เกียจไหม หรือติดงาน ความจริงก็ขี้เกียจนี่แหละขี้เกียจลงคลิปนั่นแหละ แต่มัน ก็ต้องลงนะ แต่ก็ไม่ได้ขี้เกียจอะไรขนาดนั้น แต่ที่ลงช้านี่ก็เพราะมันติด ดู YouTube หรือไม่ก็ติดเกมนะ ก็ขอโทษด้วยนะครับ มาแล้วมาแล้ว โอเค ผมไปข้างหลังบ้านเขาดีกว่านะ ถ้าปืนนี้นี่ไม่แต่งอะไรนะ บอกเลยว่าน่าจะดีด จัดแบบสูงแบบ เพดานจะดดฟ้าเหมือน MSMC ไม่แน่ใจว่ามันดีดคล้ายๆ MSMC หรือเปล่า แต่ถ้ายิงแบบนี้ค่อนข้างจะเสถียรอันนี้ผมไม่ได้ฆ่ามันนะอี เพื่อนในทีมฆ่า สู้เหรอสู้เหรอ อัตราลั่นกระสุนต้องไวถึงจะสู้ได้หรือไม่ก็เอาปืน โอ้โหใช้ AK ปืนโกงซะด้วย
Targets in sight. Down.
โอ้โหไม่ด้วยว่ะระยะไกลเกินไปฮะ ไกลเกินที่จะหวังผล โอเค แตกสองแล้วเขามองพื้นอะไรวะเมื่อกี้เนี่ยฮะมองพื้นทำไม เจริญเจริญแล้วเจริญแล้วเจริญแล้ว โอ้โหลั่นกระสุนเบรกเร็ว ซึ่งคลิปหนึ่งเหมือนผมบอกว่า ผมนั้นจะ ใช้ ปืน AK 47 ใส่ไม่ใส่ของแต่งไม่ใส่ skin อะไรทั้งสิ้นไป ผมขอไม่ทำอย่างนั้นดีกว่าเพราะว่า ผมขอไม่อัดอันนั้นดีกว่าเพราะว่า สาเหตุเป็นเพราะว่า AK47 ตอนนี้เหมือนมันโกงเอามากๆแล้วเหมือนได้ยินว่ามันติดเมตานี่ไม่แน่ใจงั้นก็ไม่จำเป็นก็ได้นะฮะ
Changing mag. Cover me.
เล่นไปก็ มันก็ไม่ค่อยท้าทายสำหรับผมเท่าไหร่เพราะมันโกงมากเลย เฮ้ย โอ้โห เอา HG มาต่อกรว่ะ ได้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  ต่อกรเหรอ จะ SMG เหมือนกันเหรอฮะ โอ้โห dog tag ติดกันเลย ตกเต็มเลย dog tag เฮ้ย ทำไมไม่เก็บ tag ล่ะเพื่อนโอ้โห โอ้โห เกือบตายแล้ว โอเคเช Annihilator ไม่รู้อ่านชื่อถูก ไม่รู้พูดชื่อถูกหรือเปล่า
Advanced UAV is ready.
ผมไป สวยพี่สวย
Kill confirmed. Kill confirmed. Keep on them. We're winning this one. Advanced UAV is online.
ปืนนี้นี่มันถูก nerf นะ ซึ่งบอกได้เลยว่า ถึงแม้จะถูก nerf แต่มันก็ยัง
Changing mag!
ผมเห็นเหมือนคนยังใช้ค่อนข้างจะบ่อย อันนี้ไม่แน่ใจ แต่เหมือนเห็นคนใช้อยู่ เออ ผมว่ามันก็ยังคงโกงเหมือนเดิมอะ nerf แค่ไหนมันก็เหมือนยังคง อ้าว ชนะแล้ว victory ผมว่าโดน nerf ยังไงมันก็ยังเหมือนยังโกงอยู่ดีอะเออ เพราะว่ามันโกงมากนัดเดียวก็ตาย เนี่ย Annihilator หรือ Annihilator ก็ไม่รู้ถ้าพูดชื่อผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ นะ แต่ก่อนเนี่ยผม ถ้าจำไม่ผิดนะ ก็แต่ก่อนผมน่าจะใช้ Equalizer ปืนคู่นั้นน่ะ ถ้าพูดชื่อผิดขออภัยนะครับ ก็คืออันนั้นน่ะผมใช้แล้วจากนั้นเนี่ย เห็นคนใช้ Annihilator อยู่ ซึ่ง มันก็ยังใช้มาถึงปัจจุบันนี้มันก็ ไม่เลิกใช้สักที เออขนาดเขา off เขา nerf ขนาดเขา off เขา nerf เออ ปืน Annihilator เนี่ย เออ มันคนยังก็ยังใช้เหมือนเดิม สุ่มก่อน สุ่มก่อนจากไรไอ้สีทองโอ้โห500อิ่มหนำสำราญมาก หืมดวงดีไป เดี๋ยวทำไมมีเยอะจังวะเนี่ย เฮ้ยสุ่ม50รอบอีกเหรอ อ้าวโห โอ้โห ไม่มีสีทอง ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร120แต้ม โอเคแค่นี้ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็เจอกันคลิปต่อไปด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะไม่ได้แจ้ง จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่นะสำหรับวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้ บ๊ายบาย